ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
อ้าวบอก มันบ่ลงแล้วนะนี่ เพราะว่าถอยก้นมันหืนหันแล้วเนาะเห็นไหมพี่
ฮะ
เอาโหลงมาแล้วเอา
เอาโหมันลงก็ถอยหัน
เออโหลงมาแล้วก็ง่อยลงหันแหละ
ตอนนี้นะคะโห
ไปทางโลก
ควายเลยไปแล้ว
กวักก็ไม่เรียกเพราะเขาไม่ได้เปิดกระจกเขาไม่
พอได้ยินเสียงสุ่มเจ้าเยอะ
บอก <laughs> ปอยู่ว่าฮือมาแล้วบ่คือเสียงชะลอชะลอว่าฉัน
เออห้ามมาก่อนเนาะ แล้วเราอ่ะ
พ่อเปาต้องไปตามด่วนแล้วทุกคน
ควายหาย ควายกาย
ควายหายควายหายไกลบ้าน
กายจากบ้านไล่ไป
ก็บอกแล้ว
ควายเลย
เนาะ
ว่าอัน
บ้าน
ดูดิ
สะพานนี่นะ
กวักมือเรียกก็ไม่ขาน
เออ
แกไม่ได้เปิดกระจกเลยเด้
พ่อนิ่มก็บอกอยู่ว่าอันเห็นรถเขาจอดไว้อยู่
เขาไม่ได้เปิดกระจก
เหมาะแม่นความนะรถเล่าก็
แล้วรถก็จอดไว้แกก็เห็นแกชะลอเลยนะ
สัญลักษณ์อยู่
แกก็ไม่ได้สังเกตเลย
เฮาก็ไม่ได้มายืนท่านี่เสียเนาะเขาบอกกันนั่งอยู่ข้างใน
ฝนก็กำลังตั้งเขามาบรรยากาศสวยงาม
โอ้ยตกในท้อน
มาฉลองมาฉลองบาซาปาน
อยากให้ถล่มทลายเลยเนาะ
ขอให้พ่อแทนนะเอา
แม่พี่
ปุ๋ยไปโรยรอฝนละ
พ่อจะกลัวว่าตรงนี้จะเป็นที่แมบเขาน่ะ
<laughs> เขาชอบมากเลยเนาะควายเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณเมเมใช่แบบนี้นะเขาชอบมากเลยนะแล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำของควายเลยนะคะ
เขาชอบแมบหนอ แมน <laughs>
ลงรถบนแมนซีแมบอยู่หนีบ่เฮ้ย
พี่
นายฮ้อยเว้ย
นาย
พี่ขาวไปตามหาควายอีทองกวาว
โอ้
ทองกวาว
ควายพี่เขาเลยบ้านแล้ว
อ้าวมองก็ไม่เห็นมีแล้วได้เฮ้ย
โอ้ ยังไม่ใช่นะเฮ้ย
โอ้
จะถึงกกตูมแล้วแหละ
ถึงกกตูมแล้วมั้งเร็วจังเลยเราเห็นแมบๆอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ยน้องเฮ้ย
ปาด เลยบ้านลุ้นสุดๆเลย
เขาคงคิดว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่า
โอ้ยเราก็เข้าไปทำไมในบ้านเนาะ
มันไม่มีที่หวายเนาะ
เออเขาก็จะมาเหม็นขี้วัวได้อยู่
งานเข้าแล้วทุกคนนายห้อยเชิดควายไปหรือเปล่า
แถมเบอร์โทรก็โทรไม่ได้อีกมาแถวบริเวณเรานี่คือทูล้มเลย
เนาะ ไปละโทรบ่แล้วว่ามันเลื่อยได้แล้วก็ติ
เพราะนี่บอกว่าโทรก็แกไม่มีคลื่นของแก ขนาด
ใช่นะค่อยโทรหาพ่อแทนก็ของพ่อแทนไม่มีสัญญาณน่ะมันโทรไปได้
FC อยากจะสแกนไอ้พ่อนิ่มอยากสแกนก็ยังไม่มีแกว่าแกไม่เคยสแกนแกว่าแกเอาอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะลุ้นๆจะใช่พ่อเปาไหมคันนี้ พอดีนะคะรถควายนะคะนายห้อย
เอาไม่ใช่อีก
โอ้บอแมน
สีเหมือนเฉยๆบอกแต่วันนี้ได้แล้ว
รอลุ้นนะคะโมไซค์มาคันไหนก็มาแมนบอแมนนะคะเนาะรอลุ้นนะ ว่านายห้อยพาควายไปถึงไหนนะคะถึงกกตูมหรือถึงมะนาว
ต้องรอหน่อยเพราะ ว่าสาวสวยเหรอเนาะเพื่อนก็ต้องไปอวดซะก่อน
โอ้สงสัยเพื่อนพาเลาะบ้านเนาะไปเที่ยวเนาะ
ชูนางนพมาศนะเหมือนแห่นางนพมาศเลยเนาะ
ดูชื่อก็รู้เลยสาปาน
ไปแห่ควาย
แม่รุ่งเรืองแม่มั่งมีสีสุข
โอ้ คำคุณคำคุณคำคุณ
สาธุสาธุสาธ
อ้อแม่แพ้ลูกเขาเรียกว่า
ุ
มาแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวต้องรอว่าพ่อนิ่มว่าแกจะไปถึงไหนอ่ะโอ้ตามมาติดติด
มาแล้ว
อ้าวเพิ่มก่อน้
โอ ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะมาซั่น
ไปฮอตชิเลอร์
โอ้
โอ้ย สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
นะคะถ้าเปิดกระจกเขาก็จะได้ยินเราเรียก
นี่นะคะ
ใช่เขาไม่ได้เปิดกระจกไง
มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โ
อ่า
3 4 5 7แม่นก
ห
โอ
โอ้ 3 4 5 7
้ 3457 โอเค
แกจะเอาลงตรงไหนวันนี้ตรงนี้ก็ลงได้อยู่ค่ะ
เนี่ยถ้าเดินหน้าลงไปแล้วก็เปิดท้ายแล้วก็เดินลงตรงนี้เลย
จ้าลงไปเลยก็ได้ ลงต้นมะเกลือน่ะ
ใช่
น้องๆ
อ่ะมาแล
นี่ตัวแรกนี่จะเป็นลุงเรืองนะเนี่ย
้ว
อ้าวมาค้ำมาคูณ
โอ้ยรถ
โอ
คำคุณคำคุณ
้ เต็มพอดีเลยลูก
เต็มพอดีเลย
โอ้
ลูกเต็มล้านเขาเรียกว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเด้อ
โอ้เต็มเลยเนาะเต็มพอดีพอดี
เออ โอ้โห
สายตาเขาหวานดี
เพื่อสาปางว่าสายตาหวาน
โอ้ย
สายตาไม่ดุร้าย
อ๋อ
เออน่าจะลงได้แล้วพ่อน่าจะลงได้แล้วแม่พีเนาะ
สายตาเขาไม่ดู
สายตาเขาไม่ดุ
ต่ำๆนี่นะแกทำไมไม่เอาลงล่ะอ้าว
แกจะไปลงตรงไหน นี่นะคะโอ้โหเกือบถึงกกตูมแล้ววะซาน
น้องสีสุกก็น่าจะเป็นตัวเล็กๆนั่นแหละค่ะ
ตัวเล็กนั่นใช่ไหม โอ้
ปานถ้าอยากซอยจุกะซอยวันนี้พี่น้อง
ไป
อิสระ
โอ้ยอยากซอยจุวะซัน
ว้าวถึงบ้านเลยลูกปะ เดี๋ยวคราวนี้ก็พี่เท่าพี่แก่ของเราก็นี่นะ
นะคะเราก็ยินดีกับนะคะพ่อเปานะคะแม่ออฟเนาะก็ได้สมาชิกนะคะใหม่มาเพิ่มนะคะเนาะก็ได้น้อง
มาพี่สนุก
ควายนะที่น่ารักทั้ง3ตัวนะพอดีได้มาดูแลนะคะ ก็ตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะเนาะ
ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็อีกหน่อยก็ จะลูกเต็มละลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเต็มคอกเลยนะทุกคน
เต็มบ้านร้านเต็มเมือง
ใช่
อันนี้ต้องให้แม่พีถือให้
โอเคค่ะ
แค่ตรงนั้นก็ได้แล้วล่ะ
ของเธอไม่ใช่ของเธอซูมเกินไปเหรอ
ไหน
อ่ะขยุบลง
เออเขาจะเอาน้อยๆนี่
เออ
โอเค
โอเคมันจะใหญ่เกินไป
โอ้เป็นตะแพงนะเนี่ยให้ห้อง
เน้นงามไหน
เขาเอามาค้ำมาคูนเขาไม่ได้
เออเขาเอามาเลี้ยงบักลาเอ้ย
มาค้ำมาคูน พวกคนละได้เอาไปเอ็ดเลย
อย่าให้เด้อไม่ได้เอาไปโลงห้าสัตว์
เขาร้องไห้ มาค้ำมาคูนมา
เขากลัวไง
อย่างนี้ ไม่แห้ง
เขาก็กลัวว่าถ้าขึ้นรถแล้วเราจะได้ไปไหน
ยานอะไรขึ้นรถละยานอัน กลัวว่าจะไปไหนไม่มีใครทำร้ายหรอก
อันนี้นะแม่ลูกอันนี้นั้นแม่รุ่งเรืองนี่ซาปานี่
ลุงเรืองอย่า
รุ่งเรืองอันนี้
อ๋อ
ร้องไห้
แม่มั่งมีนี่กับร่ำรวย
ไม่มีใครเขาทำร้าย
รับขวัญเด้อลุงเรืองเด้อ
หนูหรอก
อันนี้ไม่ลงสักแอะเลยเนาะ
มาดี มาอยู่กับเจ้าของใหม่
ใช่
ไม่ได้เอาไปเอ็ดผลืดดอก
ดูน้ำตา
ใช่เอามาเลี้ยงเอามาดูแล
เอามาค้ำมาคูน
ผมกลายผมโอ้รถอันนี้คันนั้นบ่จื้อเขา
อ๋อ
โอ้คนนี้ คอยห้องสุดเจ้าอยู่ห้องเจ้าอยู่โอ้โอ้โอ้เจ้าพันไม่ได้เปิดกระจก
ซึ่งอยู่เนี่ยเขาซึ่งอยู่
จ้ามากินน้ำใจน้ำเย็นจาก
กินน้ำฝนก็ฝนก็มาเท
เอาฝน
แม่เขียวน้ำเ
เพราะชุมเจ้าต้อง เข้าตารางแล้ว
โอ้
เอามาเนี่ย อีฉันจะได้บ่
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเข้าตารางเข้าตาราง
เออมาลูกเจอมัน
เดี๋ยวฝนมาฝนเข้าตารางก่อนจ้าคุณป้ามา เอาเกลือมากเลย
โอ้ฝนก็มาพร้อมเลยนะคะค้ำคูณค้ำคูณมาก
ฝนมานะคะ
เป็นสัญญาณที่ดี
เมื่อกี้ให้เพิ่นมาพี่ว่าฝนตกในบ้านเพิ่นฟังห้ามเพิ่นไม่ได้สักเม็ด
ฝนจะท่ามา
โอ้แต่คุณกระตกเลย
ตกตุ่มก็ตกให้เด้อเขาไปลาไปชันน่ะ
บ้า
เม็ดห้าพลูห้าพลู
เอาไว้รถมันขึ้นกระจกจะมันที่เปียกนะ
เออเอาห้าไว้เสียก้อนของคุณเจ้าน่ะ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวแกยังไม่ได้เปิดเนาะ
ต่อไปนะคะท่านจากท่านหมื่นก็เป็นท่านแสนนะตอนนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นนายห้อยควายนะทุกคน ไม่นายห้อยเทมินอ่ะฝูงควายเยอะมากเลยนะ นายห้อยเทมินอ่ะ ฝูงควาย เนี่ยปีหน้านี่ก็ได้ตื่มแล้วนี่
สี่เนาะแม่พีเพิ่มแล้วเนาะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็ได้ตื่มอีกหนึ่งตัว
พฤติกานี่ก็ออกมาด้วย
นั่นแหละ โอ้ยตัวแม่ทั้งหมดแห้งแพ้เร็ว
แม่พีบอกว่ายิ่งแผ่เร็วนะคะตัวแม่ทั้งหมดเลย
แพ้เร็วมากเลยนะ ตัวเมียทั้งหมด
โอ้ยเงี้ยวเราได้เฮ้ยหมอปะ
ยิ่งถ้ามีลูกแล้วมีตัวเมียอีกยิ่งคูณขึ้นไป
เพราะว่าเนี่ย ปีหน้าเนี่ยตัวเล็กนี่มันก็จะโตกว่านี้มันก็จะไอ้นั่นได้
เออเฮ้ยถอยลงได้ละเฮ้ยตัวหนึ่งปล่อยเสื้อแล้วว่าพอเจ้า
ตัวเล็กนะ อ้วนจังเลยจำมั่ม
ปูนจนเป็นแต่เพลงเลย
กล้าลง
ลงมาแล้วลูก เรามาอยู่บ้านใหม่ไม่ได้ไปไหนหรอก
เออ
มาข้ามมาคุยมาอยู่กับแม่ลูกมา
ลงมาหญ้าเยอะแยะ
เอาเมียลงมาจับ
หญ้าเยอะแยะ
เมียมาเลย
งามเถอะได้ควายตัวนี้นะ
มา มา
ขาแขกคนเชียนเลิก
ขาก็โตมาก
เขารอแม่เขา
มาเร็ว
ยันแม่ไม่ลง
เออยันอาภาคแม่ไป
ยันภาคกัน
อยู่ด้วยกันเออมองหน้าแล้วนู่น
<laughs>
เออมันว่า
มันเลี้ยวโตไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ เอาลงมาลงมา
เออ
โอนเถอะนะเฮ้ย
ลงมาให้ง่ายเนาะ
นี่มันมันระเบิดตัวนี้กะ
อันนี้เล่าม่านนั่น
ม่านละอันนี้นะ
อันนั้นนะมันยังไม่มานตัว
โอ้
เออ
แรกน่ะ
บ่
ตัวนี้แหละมันมานที่มีลูก
ตัวนี้แหละที่มันมานกับลูกกับ
ฮะเธอ
ด้วยนะ
อันนี้นี่
จะให้จะจับ เธอจะให้จะจับให้ไหม
เดี๋ยวเขาจะ
โอเค
เอานั่นมาซิดใส่บอกคุณป้า
ไป ไป
เอาลงมาทั้งสามคนมาคิด
เดี๋ยวลงมาก่อน
โอ้เขางาม
อันนี้แล้วนี่แม่ลุงเรืองนะ
บ้าถึงงานแต่มันกินด้วย
เห็นไปกิน
เห็นก็กินเลยเดี๋ยวเรา
มาค่ะมาคุณ
ตัวนี้นะเพิ่นหู้อยู่แล้ว
มันหู้อะไรก็แม่อยู่นะ
เอาอันนี้บอกเป็นละว่างเสื้อหลังนะบ่เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะซื้อ
ซึ่งชิก่อน
อันนี้เพราะพาดแพร่ขึ้นนี่
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งได้มาคำมาคุ้มเด้
เต็มพื้นนะ
อ มาแพร่มาพื้นเด้
เดี๋ยวแบบนั้นบอกคุณปลาไปนั้นบอก
อ เออ
โอเคนะก็ยินดีนะคะกับ แม่อ๊อบพ่อเปานะคะ ดีใจกับน้องๆทั้งสามด้วยนะมีมาอยู่บ้านใหม่นะคะ
คำพูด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 มาอยู่มาหังมาลำมารวย
เออมาลำมารวยมาคำมาคูนเด้ออีหลาอีนางเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขได้บัดนี้